สวัสดีเปื่อนๆตีน่าฮักทุกคนเจ้าข้าวงายของเฮาในวันนี้เป็นอย่างไปบ่ได้นั่นก็คือตำมะหนุนเจ้าอยากจะย่าตำมะหนุนตั้งแต่วันเสาร์ที่แล้วแล้วบ่ได้มีเวลาย่าสักเพราะว่าเมนูอาหารแต่ละอย่างอยู่ในหัวนักขนาดเจ้าวันนี้ก็ได้เลยย่าตำมะหนุนเป็นตำมะหนุนสูตรเหนือดูวิธีการปรุงกันเลยเจ้า
เมนู ซึ่ง คือ เพียงแต่ เพราะเจ้า วัน มา ส่วนประกอบ
ของน้ำพริกตำมะหนุน
จะมีข่า
ซึ่งเฮาไปเก็บมาจากสวนตั้งแต่วันเสาร์ที่แล้วถัดไปก็จะมีพริกแด้แห้งก็หอมขาวเจ้ามาก็จะมีมะเขือส้มแรกเฮาก็เอา
เจ้า เป็น ทัด ดับ พริกแดงแห้ง
ข่าแล้วก็หอมขาวมาคั่วไฟให้หอมๆสุกแล้วก็ยกลงเตามาก็ใจมะเขือส้มกับกระทะเจ้าบะอันกับไปเอาไปจีมันได้ความหอมของมะเขือส้มเจ้าแล้วก็เอาส่วนผสม
เอา เจ้า ทัด นาบ หรือ คือมัน เจ้า ทั้งหมด
ที่เฮาคั่วไฟมาตำรวมกันเจ้าให้มันเรียกเลยนะแล้วก็ใส่มะหนุนลงไปมะหนุนก็คือมะหนุนอ่อนเจ้าเป็นแว่นๆเอาไปต้มให้เนื้อมันนิ่มๆนุ่มๆเจ้าน่าจะประมาณสักเกินชั่วโมงหรือชั่วโมงนี่แหละ
เอา เตา เสร็จ ไป มัน ผ่า เจ้า เสร็จแล้วก็ปอกเปลือกออก
เฮาควรเลือกมะหนุนแต่ว่าบ่ต้องอ่อนแต่นะเจ้าติดแก่นแก้วมาตัวแก้วก็คือแก่นของเม็ดไนมันเวลาแก่แล้วเฮาเอาเม็ดมันมาต้มกินอันนี้คือเฮาเอามาตำความมันแล้วก็ได้ความเนื้อของหนึบๆเวลาเคี่ยวเจ้านี่ใจมะหนุนประมาณเกินแกนใหญ่นะเจ้าตำได้ประมาณเกือบเต็มก็ตำไปจะอี้เรื่อยๆที่ตำให้ละเอียดเมื่อกี้เฮาลืมใส่กะปิอาหารเหนือส่วนประกอบมันก็จะบ่ป่นกะปิวันนี้เฮาตำไปเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวเฮาเติมกะปินี่จะใจกะปิเคยหอมแล้วก็ปรุงด้วยน้ำห้าปรุงรสถ้าสูตรเหนือแต้ๆใจห้าซับมกไฟด้วยไปมีความหอมขนาดนักเลยเจ้านี่เฮาก็บ่ได้มีเนาะ
อ่อน คือมัน ที่หนุน และเจ้า จะมี วัน แต่แกน คก ระวัง ส่วนมาก ส่วน เจ้า วัน หอมเจ้า ติด มีความ อันนี้ ใจน้ำหาปรุงรสนี่แหละ
หลังจากนั้นก็ใส่มะเขือส้มเผาไฟลงส้มเผาไฟเพิ่มความอูมามิความล้ำประโยชน์ด้วยนะเจ้าอันนี้ก็จะเป็นเคยหรือว่ากะปินั่นแหละแต่ว่ามันมีกุ้งหนักแล้วก็หอมหอมเจ้าวันนี้เขาใส่ไปประมาณ2จ้อนแล้วก็ตำจะเอี้ยไปเรื่อยๆเนื้อขนุนมันเข้ากับน้ำพริกแล้วก็ฮื้อแหลวๆเลยเจ้าปรุงรสไปเรื่อยๆให้มันจับที่เขาชอบนี่แหละเจ้าใส่น้ำห่าแล้วเป็นน้ำห่าปรุงถือได้ว่าเมนูทางเหนือของเฮาจะบ่เหมือนกัน
เขือไฟ แล้วมี เจ้า เจ้า รส มันเฮา
100% สำหรับเต็มตีอยู่ทางเหนือนะเจ้าอยู่เหนือแต่ว่าเฮาเนี่ยอาหารเหนือเฮาก็อะแดปไปเรื่อยๆหลังจากเสร็จแล้วก็ตักขั้นตอนต่อไปก็คือเอามาจาวน้ำมันเหนือเกือบกุยางเวลาตำแล้วเนี่ยเขาจะเอามาจาวน้ำมันน้อยให้มันหอมหอมการเจียวกระเทียมให้มันหอมที่สูตรเหนือจะใจกากหมูมันหมูเจ้าจะได้หอมแล้วมาเจียวกระเทียมใส่
อันนี้เฮาบ่ได้ เจ้า อาหาร เวลา ด้วย ปกติ ให้ แล้วก็
มะหนุนที่เขาตำลงไปความหอมให้ย้ำมะหนุนของเฮาล้ำคือยิ่งขึ้นคั่วไฟจาวไฟจาวน้ำมันไปเจีย
เพิ่ม เจ้า สักพักหนึ่ง
เป็นอันเซตพิธีเจ้าเสร็จแล้วฮะกระตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟได้เลยเฮาตำขนุนได้เต็มกระทะใหญ่ๆเลยเจ้าบ่หมดเจ้าเลยแบ่งใส่ตู้เย็นไว้กินตอนอุ่นตอนแมลงเจ้ามาจากทำงานเฮา
วันนี้ ก็คงจะ ก็นี่ กลับ วันนี้
on top ด้วยกระเทียมเจียวใบมะกรูดหั่นซอยแบบฝอยๆ
ใบ และ
กับพริกแดงควาหอมๆเจ้าตำขนุนจะกินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆแต่วันนี้เฮาบ่ได้นึ่งข้าวเหนียวก็เลยกินกับข้าวสวยก็ล้ำไปอีกแบบหนึ่งเจ้าขนุนแล้วก็ข้าวสวยใส่ปากพริกแดงแห้งตีควากรอบๆหอมๆเกิงเม็ดสุดฟินเลยเจ้าล่ำๆไข่บ่ได้กินข้าวไม่กินด้วยกันด้วยเจ้าสวัสดีเจ้า
ปกติ เจ้า เจ้า ยิบเม็ด กัดไป